เช้าวันที่สิบสี่นะครับ เรามาดูเห็ดขี้วัวนะครับ ขี้วัววัววัวครับ ดูดูดูกำลังออก กำลังออกเยอะเลยครับ เห็ดขี้วัวครับ เห็ดขี้วัวจริงนะครับ เห็ดขี้วัวครับออก ออกเต็มเลยครับ ดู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  เห็ดขี้วัวครับเต็มเลย มาเต็มเลย ถ้าเป็นยาเนี่ยคงสุดยอดเลยนะ ขี้วัวครับดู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  นี่ ในเช้านะวันที่สิบสี่ เห็ดขี้วัวครับ เห็ดขี้วัวเยอะเลยครับออกเยอะเลย เห็ดขี้วัว วัวโคร นะครับเยอะเลยเห็ดขี้วัวครับ มาเพียบเลย ปีนี้สึกออกเยอะเลย ขี้วัวเยอะเลยเยอะเลย กินได้ไหมเนี่ย ถ้ากินได้นะโอ้ คงจะเป็นยาบำรุงอย่างดี ฮ่าฮ่า เยอะครับเยอะเยอะเยอะเห็ดขี้วัวเยอะเลย กินได้คงจะเป็นยาอย่างดีเลยเนี่ย เยอะเลย กลุ่มเล็กๆนะ เยอะแยะเลย เห็ดขี้วัวครับ เยอะครับวันนี้ปีนี้ออกเยอะ บรรยากาศดี เห็ดขี้วัวเยอะ มันก็มาดูนะดูดูดูออกเยอะเลย เยอะเลย มาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มที่มีขี้วัวออกเยอะ ออกเยอะออกเยอะออกเยอะ ถ้าทานได้นะ ใครทานได้มั้งเนี่ย เยอะเลย ขี้วัวครับ ออกเยอะ ออกเยอะออกเยอะสวยนะ สวยสวยสวย นะทานได้ไหมเนี่ย เห็ดขี้วัวนะครับทานได้ไหมเนี่ย โครนั่นแหละโครโคร เนี่ยทานได้ไหมเนี่ย สวยอยู่นะ ออกเพียบเลยขี้วัว ขี้วัวของคุณนายแดง เพียบเลยนะเนี่ย ถ้าเป็นยาก็คงจะ อือหือ ดีเลยถ้าเป็นยา ถ้าเป็นยาคงจะสนุกมากเลย ถ้าเป็นยานะคงจะอร่อยมากเลย รักษาโรคได้ดีถ้าเป็นยานะก็เรียกว่าเห็ดขี้วัวครับ ถ้าเป็นยานะโอ้สุดยอดเลยครับ ของแท้นะนี่ใหม่ๆเลย <laughs> เยอะแยะเลย ออกมาเยอะครับ ออกมาเยอะเห็นไหม ขี้วัวจริงๆนะครับ ไม่ใช่ของเล่นนะครับ อืม นี่เลย ของแท้ของแท้ อันนี้ว่าใหญ่สุดนะเนี่ยอยู่ใหญ่สุดนะ ใหญ่ละ ดอกใหญ่ๆแล้วนี่ ดอกขี้วัวครับ อันนี้ยังเล็กยังเล็ก ขี้วัวครับนะ อันนี้ก่อนนะครับ